ว้าวสกูตเตอร์นะครับโอ้โหเดี๋ยว ผัดกันเตอร์ลองถ่ายดิเตอร์ถ่ายมั้งนอนถ่ายนอนถ่าย ว้าว นี่มันท่าอะไรมันซื้อนอนถ่ายได้เปล่า
ใช่
ไหนไหนทำโชว์ดิ
แต่ต้องใช้มือนะ
โอ้ต้องใช้มือเพราะสิตัวใหญ่กว่าใช่ป่ะ ไปถ่ายมาถ่ายมาครับปะ ถ่ายมาครับปะ ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
โดนป๋านะโดนป๋าเออเตอร์ช่วยเตอร์ช่วย ระวังระวัง เออถอยเออโดนลากโดนลากระวังระวังพอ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 เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มโอ้โห อันนี้ลองยืนนี่ยืนยืนยืนใส่ยืนไถ อันนี้สกูตเตอร์ราคาถูก ไว้ฝึกซ้อมก่อนเดี๋ยวเผื่ออนาคตอยากเล่นจะได้ซื้อของแพงให้นะครับ เพราะถ้าซื้อของแพงมาเขาจะทรงตัวไม่อยู่แล้วเขาจะล้มนะอันตรายนะเราจะไม่มีอุปกรณ์ safety นะครับ
ดู อันนี้หลายปีแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ย
อ๋อซื้อมาหลายปีแล้วน้องซีอยากได้โรลเลอร์เบลดใช่ไหม โรลเลอร์เบลดไว้ฝึกก่อน แข่งกันว่าเพื่อนเพื่อนเขาเพื่อนเขาโอเคโอเค มาแท็กก่อนถ่ายมาแท็กไปเลย ไม่ถึง
เอาอีกรอบ
ถ่ายไม่หน่อย ถ่ายไม่หน่อยโอ้ไม่ต้องอีกรอบแล้ว
เอาอีกรอบ
ไปอยู่ไกลๆมาถ่ายมาถ่ายมา
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ถ่ายมา
เร็วๆเลยนะ
หนึ่งสองสามถ่ายมา แท็กเป๊ะเป็นไง บ๊ายบายกันบ๊ายบาย